สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Behind the Back นะครับรายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นได้มีการได้รู้จักเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วก็ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของนักบาส NBA คนนั้นๆและในวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของอเลนไอเวอร์สันครับนักบาสที่ทุกคนต่างชื่นชอบไม่ใช่แค่ชาวไทยนะครับแต่ว่าเป็นทั่วโลกเลยเพราะว่าเขาคือหนึ่งใน the icon นะครับของวงการบาสเกตบอลเสียอย่างเดียวครับคือเขาไม่เคยได้แหวนแล้วก็ได้รับฉายาว่าเป็นราชาไร้แหวนสำหรับคนที่ไม่เคยดูบาสนะครับอยากจะแนะนำเลยนะครับให้ไปดูไฮไลท์ของอเลนไอเวอร์สันนะครับเพราะเขาเนี่ยคือคนตัวเล็กอย่างแท้จริง ที่สามารถเล่นบาสปะทะให้ได้กับทุกคนสามารถข้าม dunk ใส่สามารถ steal แล้วก็ทำแต้มได้ 40 แต้มอะไรอย่างนี้คือแบบแม่งนี่แหละคือตัวเล็กของจริง บางคนอาจจะบอกว่าเอาพี่ฮะแล้วสเตฟเคอร์รี่นะครับเขาเป็นตัวอย่างของคนตัวเล็กในการเล่นบาสโอเคครับเคอร์รี่ชูตแม่นก็จริงคนตัวเล็กสามารถชูตแม่นได้ก็จริงแต่ว่าจริงๆเคอร์รี่ไม่เล็กนะครับ <laughs> เคอรี่เนี่ยมีส่วนสูงประมาณ 191 ถึงประมาณ 193 เซนติเมตรนะครับ เพราะว่าฝรั่งเขาชอบวัดกันเป็นนิ้วไง มันก็มีความคลาดเคลื่อนกันได้ประมาณ 2-3 เซนนะครับ ก็ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ย 190 เซนเนี่ยมันก็ดูไม่ตัวเล็กเท่าไหร่ แต่ว่ากับอเลนไอเวอร์สันที่สูงประมาณ 183 เซนเนี่ย มันดูเป็นเกณฑ์ที่ชาวไทยมีความใกล้เคียงครับ ดังนั้นเนี่ยอเลนไอเวอร์สันครับคือตัวอย่างของคนตัวเล็กอย่างแท้จริง หมายถึงว่าตัวเล็กจริงๆนะ และในวันนี้ครับอเลนไอเวอร์สันก็ก้าวสู่วัย 49 ปีแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเขากำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้บริหารของ Reebok ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการให้คำสัมภาษณ์นะครับ แต่ว่าคำสัมภาษณ์นี้เนี่ยเป็นการให้คำสัมภาษณ์เมื่อ 7 ปีที่แล้วตอนที่เขาอายุประมาณ 42 ปี ออกมาพูดถึงชีวิตหลังจากที่เขา retire แล้วออกมาพูดถึงว่าชีวิตตอนนี้ของการเป็นพ่อเนี่ยหลังจากที่ไม่ใช่ bad boy เป็นนักบาส NBA เสเพลที่ทุกคนพูดใส่เขาเนี่ยชีวิตของเขาเป็นอย่างไร ก่อนที่จะไปชมเรื่องของ AI นะครับอย่าลืมนะครับกับ KAÏ Grooming ครับผู้สนับสนุนใจดีของเราที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานตั้งแต่ใช้มาปีครึ่งเพิ่งได้ชาร์จแบตแค่ประมาณ 2 ครั้งเองนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่มีเครื่อง KAÏ Grooming แล้วนะครับตอนนี้ครับต้องบอกเลยครับว่ามันมี combo พิเศษครับนั่นก็คือ KAÏ Cleanser นั่นเองครับเป็นตัวทำความสะอาดน้องชายของท่านนะครับเอาไว้ล้างตรงนั้นโดยเต็มที่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครที่โกนขนเรียบร้อยแล้วนะครับและใช้ตัวนี้เนี่ยท่านจะสามารถสัมผัสได้ถึงความเนียนนุ่มและกลิ่นหอมจากน้องชายของท่านโอเคท่านผู้ชายอาจจะบอกว่าแล้วผมจะไปดมอันนั้นทำไมแต่ว่าสำหรับใครที่มีแฟนผมเชื่อครับว่าแฟนของท่านผู้ชมนี้จะต้องการสิ่งนี้อย่างแน่นอน บางทีต้องขอบอกเลยครับว่าผู้ชายเนี่ยอาจจะทำความสะอาดได้ไม่ดีพอรวมไปถึงบางคนอาจจะทำความสะอาดดีแต่ว่าสบู่เนี่ยมันมีความเป็นด่างสูงครับมันมีค่า pH สูง ทีเนี้ยพอเราทำความสะอาดน้องชายของเราอาจจะเกิดความตึงแล้วก็เกิดอาการอักเสบได้ แต่ว่ากับ KAÏ Cleanser ครับเขาสามารถที่จะทำความสะอาดได้อย่างลึกซึ้งหมดจด และหลังจากที่ผมลองใช้ดูนะครับกลิ่นเนี่ยมันดีจริงๆครับผมรู้สึกว่าเหมือนกับน้องชายของเราเนี่ยได้รับการปฏิบัติอย่างดีครับและในตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับใน 6 เดือน 6 นะครับคือตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 8 มิถุนายนนี้เนี่ยเครื่อง KAÏ Grooming นะครับจะอยู่ราคาเพียงแค่ 1,400 บาทครับและ KAÏ Cleanser ครับจากปกติ 249 บาท ลดเหลือเพียงแค่ 199 บาทเท่านั้นครับใครสนใจกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับจากการให้คำสัมภาษณ์ล่าสุดของอเลนไอเวอร์สันณตอนนี้นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดเลยก็คือครอบครัวครับเพราะว่าไอเวอร์สันเนี่ยเคยผิดกับเมียมาก่อน คือเมียคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เขาเนี่ยชื่นชอบแล้วก็หลงรักมาตั้งแต่สมัยตอนอายุ 34 เขาไปตามจีบเธอคนนี้มาแล้วก็เป็นสามีภรรยากัน แล้วก็มีการหย่าร้างกันมีลูกด้วยกัน 5 คนเถียงกันไปเถียงกันมาจนสุดท้ายที่เขา retire กลับมาเขาก็บอกว่าเขายังคงรักผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ชื่อว่าทาวาน่าโดยณปัจจุบันนะครับคุณทาวาน่าเนี่ยก็กลับมาเป็นภรรยาของอเลนไอเวอร์สันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยู่กินกันในบ้านด้วยกัน 2 คนเลี้ยงดูลูก แล้วเวลาที่คุณทาวาน่าต้องการอะไรไม่ว่าจะเป็นของใช้ในบ้านกระดาษทิชชู่ข้าวสารอาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ยอเลนไอเวอร์สันบอกว่าเขาจะเป็นคนรับหน้าที่ไปซื้อของที่ห้างนะครับแล้วก็ในตอนทุกๆเช้าเนี่ยเขาจะรับหน้าที่ไปส่งลูกพอไปส่งลูกเสร็จกลับมาปุ๊บเขาก็จะกลับมาบ้านดูทีวีนู่นนี่นั่นเปิดคลิปก็มาดีครับตลกเฮฮา <laughs> เป้าหมายของอเลนไอเวอร์สันในทุกๆวันเขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวเองจะต้องหัวเราะให้ได้สักหนึ่งครั้งนะครับนี่คือสิ่งที่อเลนไอเวอร์สันตั้งใจเอาไว้แล้วพอดูก็มาดีครับเสร็จปุ๊บพอเข้าสู่ช่วงบ่าย3บ่าย4เอ้าได้เวลาไปรับลูกก็ขับรถไปรับลูกก็กลับมารับลูกแล้วก็กินข้าวกับที่บ้านช่วงเย็นนั่งดูหนังกับภรรยาอย่างคุณธรรมนาแล้วก็เข้านอนนี่คือชีวิตประจำวันนะครับโดยส่วนใหญ่ของอเลนไอเวอร์สันเขาบอกว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตหลังจากการที่ retire มาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบง่ายมันไม่ได้หวือหวาเหมือนที่หลายๆคนคิดแล้วถามว่าทำไมเขาถึงใช้ชีวิตแบบนี้เป็นเพราะว่าเขาถังแตกใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวครับว่าอเลนไอเวอร์สันใช้เงินเกินตัวจนไม่มีเงินเลยอเลนไอเวอร์สันก็บอกว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงเลยสักนิดนะแสดงว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ยังคงมีเงินอยู่ครับแต่อย่างไรก็ตามไอเวอร์สันไม่ค่อยอยากพูดถึงประเด็นนี้สักเท่าไหร่ครับเพราะมันตามมาด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายครับซึ่งไอเวอร์สันออกมายอมรับนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาไม่เปิดอ่านคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวเขาเลยนะเพราะว่ามันมีคำคอมเมนต์แบบเสียหายแย่ๆอะไรเยอะมากเลยถึงแม้ว่ามันจะมีอันที่ดีๆอยู่ก็ตามซึ่งจะบอกว่าเขาเนี่ยจะเลือกคัดแล้วก็อ่านแต่สิ่งดีๆเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยมันก็คงไม่ได้ครับเพราะเวลาที่เขาอ่านสิ่งดีๆเนี่ยเขาก็ต้องมานึกย้อนสิ่งแย่ๆที่เขาเคยทำแล้วก็คนที่วิพากษ์วิจารณ์มาดังนั้นเนี่ยไอเวอร์สันก็บอกว่าเขาเนี่ยเคยคิดนะว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไรเขาจะรู้สึกเฉยๆใครจะพูดอะไรก็ช่างแม่งเพราะว่าตัวเขาเป็นแบบนี้แต่ว่าพอมาอ่านคอมเมนต์แบบจริงๆอ่ะอ่านคอมเมนต์ของคนที่เขามองมาแล้วก็รู้สึกกับเขาจริงๆอ่ะเพราะคนพวกนั้นไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่มีรายได้เขาคือแฟนคลับจริงๆอ่ะมาอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยเขารู้สึกว่าโอ้โหสุดท้ายเนี่ยมันก็กระทบกระเทือนจิตใจอยู่ดีแล้วเขาก็ยอมรับว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยังเป็นคนนะดังนั้นเนี่ยการอ่านอะไรที่มันแย่ๆเนี่ยมันก็บั่นทอนจิตใจเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเขาเลยเลือกที่จะไม่อ่านคอมเมนต์อะไรเลยเกี่ยวกับตัวเขานะครับณปัจจุบันนะครับต่อให้เขาจะชอบเปิดดูก็มาดีครับอยู่ในอินเทอร์เน็ตเพื่อรับเสียงหัวเราะก็ตามแต่ว่าเขาจะไม่อ่านคอมเมนต์เพื่อให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมันดำเนินไปได้ด้วยแบบจิตใจที่มันสงบอะไรประมาณนี้นะครับและนอกจากนี้นะครับอเลนไอเวอร์สันเนี่ยออกมาปฏิเสธด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่เคยทำค่ายเพลงเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวลือมาครับว่าไอเวอร์สันจะมาทำค่ายเพลงจะกลายเป็นเจ้าพ่อฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยไอเวอร์สันก็บอกว่ากูเนี่ยนะ <laughs> เจ้าของค่ายเพลงมึงคิดว่ากูแต่งตัวฮิปฮอปแล้วมึงคิดว่ากูจะร้องเพลงแรปได้เหรอมันไม่ใช่แบบนั้นทุกวันนี้กูยังฟัง BNK 48 อยู่เลยนะอะไรกูก็ฟังได้เพียงแค่การแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวเขาเป็นแบบนี้เฉยดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องค่ายเพลงเนี่ยมันไม่ใช่เลยแล้วหากว่าเขาทำเนี่ยป่านนี้เขาน่าจะไปอยู่อีกที่นึงแล้วไม่มานั่งอยู่บ้านตกปลาอยู่ริมตลิ่งหรอกเพราะว่าไอเวอร์สันบอกว่า hobby ของเขาหรือว่างานอดิเรกของเขานะตอนนี้เนี่ยคือการไปตกปลานะเขาชอบตกปลาเขารู้สึกว่าโอ้โห การตกปลานี่มันสนุกอย่างนี้นี่เองเพราะช่วงชีวิตที่เขาผ่านมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบวู้ว้าววู้ว้าวซูซ่าไปหมดทั้งในสนามชื่อเสียงนะการไปเที่ยวการปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้มีโอกาสไปอยู่ที่ lake ไปอยู่ที่ทะเลสาบแล้วได้ตกปลาจิตใจมันผ่อนคลายนะครับแล้วระหว่างที่ตกปลาอยู่ก็เปิดเพลง BNK ไปปุ๊บตื้อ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 คุกกี้เสียงไทยลอยเข้ามาในหูนะมันมีความสุขนักข่าวถามอเลนไอเวอร์สันต่อครับว่าจำครั้งสุดท้ายที่เขาแบบเล่นบาสแบบจริงจังได้ไหมไอเวอร์สันบอกว่าเขาจำไม่ได้แล้วนะว่าครั้งสุดท้ายที่เขาเล่นบาสแบบจริงจังอ่ะแบบเอาแท้ต้องการเอาชนะมันคือตอนไหนครับมันนานมามากแล้วแล้วครั้งล่าสุดที่พอจะจำได้ถ้าพอจะนึกออกเนี่ยก็คือตอนที่เล่นบาสอยู่กับลูกอยู่ที่หน้าบ้านบ้านฝรั่งเขาชอบมีแป้นบาสอยู่ที่หน้าบ้านถูกไหมก็นั่นแหละตอนนั้นลูกชายอยากมาเล่นด้วยเลยแล้วก็เล่นเฉยๆแต่ถามว่าตัวเขาอยากจะเลิกเล่นบาสไหมเอาจริงๆนะถ้าร่างกายเขาไม่แก่ลงถ้าสมมติสังขารเหมือนเดิมเนี่ยเขาไม่อยากเลิกเล่นเลยว่ะเขาคิดถึงการเล่นบาสเหมือนกันนะเขาคิดถึงเกมบาสเกตบอลเวลาอยู่ในสนามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพูดถึงเนี่ยมาถึงจุดนี้ของชีวิตแล้วเนี่ยนะคือไม่ได้มองตัวเองแค่เป็นนักบาสมองในฐานะของคนคนนึงเนี่ยเขาก็รู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่เขาทำมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าอยากจะเล่นบาสหรือไม่อยากเล่นบาสเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอิ่มตัวแล้วไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้วแล้วก็เอาจริงๆถ้าพูดตามตรงนะบางวันตัวเขาเองเวลาย้อนกลับไปในสมัยที่กำลังเล่นบาสเนี่ยมันก็มีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมันเป็นความทรงจำแย่ๆที่ย้อนกลับคืนมาแล้วเขาก็อยากจะลืมๆมันไปซะเกี่ยวกับวงการบาสเกตบอลด้วยเหมือนกันแต่ตรงนี้เนี่ยตัวอเลนไอเวอร์สันไม่ได้เปิดเผยนะครับว่ามันคือเรื่องอะไรแต่ว่าถามว่าทุกวันนี้ยังดูบาสไหมดูครับอเลนไอเวอร์สันยังคงดู NBA League Pass เกือบทุกคืนเขาใช้ว่าเกือบนะครับทุกคืนแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นรอบเพลย์ออฟเนี่ยเขาก็จะดูตลอดซึ่งทีมที่เขาคอยเชียร์คอยดูอยู่ณตอนนั้นนะครับนั่นก็คือ LA Clippers และสำหรับนักบาสที่เขาชื่นชมมากที่สุดเลยก็คือ Russell Westbrook ครับเขาบอกว่า Russell Westbrook เนี่ยเป็นของจริงนะเป็นคนที่มีความตั้งใจอย่างมากเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ทำสุดไม่ว่าจะเป็นการยิงการ rebound การเข้าหาคู่ต่อสู้เรารู้เลยจากสายตาจากความมุ่งมั่นจากภาษากาย body language ของเขาว่าเขาใส่เต็มที่ 100% ในทุกๆเกมซึ่งมันทำให้ไอเวอร์สันเนี่ยมันย้อนกลับมานึกถึงตัวเองครับเพราะว่าเวลาที่เขาอยู่ในสนามเนี่ยเขาก็ใส่เต็ม 100% ไม่เคยกักเหมือนกันแต่ต้องบอกท่านผู้ชมนะว่านี่คือการให้คำสัมภาษณ์ของอเลนไอเวอร์สันตอน7ปีที่แล้วนะครับหรือประมาณปี 2018 นะตอนนั้นรัสเซลเวสต์บรูกยังเป็นแบบ top ของลีกเลยไม่ใช่เหมือนในตอนนี้นะปัจจุบันนะครับแล้วก็เมื่อถามเกี่ยวกับตัวสเตฟเคอร์รี่นะครับไอเวอร์สันบอกโอ้ ว้าเคอรี่เนี่ยแม่งโคตรสุดเลยเป็นของจริงแบบโคตรของจริงเลยตอนนี้เนี่ยไอเวอร์สันยังมองไม่ออกเลยนะครับว่าระหว่างการเลี้ยงบอลกับการชูตของเคอรี่เนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันเพราะว่าเคอรี่เนี่ยทำได้ดีมากๆทั้ง2อย่างเลยนะครับจริงๆแล้วเป็นอะไรที่เด่นสำหรับเคอรี่กันแน่แต่ถ้าถามว่าเคอรี่เนี่ยสามารถปล่อยได้เร็วขนาดนั้นไหมอเลนไอเวอร์สันบอกว่าพ่อของเขาเนี่ยปล่อยบอลได้เร็วกว่าเคอรี่อีก <laughs> ถามว่าทำไมผมถึงรู้เพราะผมเคยแข่งกับพ่อเขาไงนะครับแล้วก็ตัวอเลนไอเวอร์สันก็ยังพูดถึงคนอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับยังชมนะครับไคลี่เออร์วิงนะครับว่าเป็นนักบาสที่สามารถเลี้ยงบอลได้ดีกว่าตัวเขาอีกด้วยนะครับไอเวอร์สันยอมรับเลยครับว่ากับไคลี่เออร์วิงเนี่ยคือที่สุดแล้วเขาเทียบไม่ได้เลยอาจจะมีคนไปดีเบตว่าโอ้ยไอเวอร์สันมี killer crossover โอ้โหแต่ว่าไอเวอร์สันมีแค่ซ้ายขวาซ้ายขวาแต่กับไคลี่เออร์วิงเนี่ยคือแม่งมีครบทุกอย่างซ้ายขวาหน้าหลังเลี้ยวอ้อมมานู่นนี่นั่นวางลูกยังคือกับไคลี่เออร์วิงเนี่ยไอเวอร์สันบอกว่า ยอมรับเลยว่าเก่งกว่าเขาจริงๆ หลายคนนะครับที่เขายังชอบอยู่นะครับนั่นก็คือเดริกโรสยังเป็นคนที่เอาใจช่วยเอาใจเชียร์นะครับที่อยากจะให้มีผลงานที่ดีแล้วก็ยังเคยเชียร์คาเมโลอยากให้ได้แหวนสักครั้งหนึ่งเพราะเข้าใจความรู้สึกเมโลครับว่าการไม่ได้แหวนเนี่ยมันเป็นอย่างไร แล้วก็เชื่อครับว่าคาเมโลเนี่ยมีศักยภาพมากพอถ้าอยู่ในทีมที่ถูกต้องก็มีโอกาสได้แชมป์ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับว่าตอนนี้หลาย ๆ เหตุการณ์เนี่ยมันจบลงแล้วเนาะอย่างเดริกโรสก็ retire แล้วก็ไม่สามารถกลับมา top form ได้แบบที่คนคาดหวังเอาไว้ หรือแม้แต่คาเมโลเองเนี่ยก็ไม่ได้แชมป์อย่างที่อเลนไอเวอร์สันตั้งใจเอาไว้ และเมื่อถูกถามครับว่านักบาสที่เก่งที่สุดในสายตาเขาที่ต้องประกบยากที่สุดเลยแบบเวลาต้องป้องกันคนเนี้ยใครเหนื่อยสุดอเลนไอเวอร์สันบอกว่าเป็นสตีฟเนชเพราะสตีฟเนชเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่ผู้เล่นที่เร็วไม่ใช่อะไรเนี่ยแต่ว่าคุณไม่มีทางเดาทางออกได้เลยว่าสตีฟเนชจะทำอะไรใน play ต่อไปที่คุณจะต้องประกบเขา แล้วตอนที่ตอบนะครับจากรายงานบอกว่าไอเวอร์สันส่ายหัวนะครับบอกว่าอย่างเงี้ย ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าผมจะมาพูดคำนี้ว่าสตีฟเนชเนี่ยเป็นคนที่ผมประกบยากที่สุดมองคนทั่วไปอ่ะถ้าคนไม่เคยดูบาสสตีฟเนชคือแบบคนผิวขาวดูธรรมดาธรรมดาดูเป็นพนักงานออฟฟิศมากๆอ่ะแต่เชื่อแม่งร้ายกาจสัตว์หลังจากนั้นนักข่าวก็ยิงคำถามไปเรื่อยนะครับใส่อเลนไอเวอร์สันนะครับบอกว่าเออเนี่ยคุณยัง dunk ได้อยู่ไหมไอเวอร์สันบอกโอ้ย dunk อะไรเป็นบ้าเหรอไวขนาดนี้แล้วให้ผมไป dunk ผมก็คอหักพอดี <laughs> เหมือนแบบไป dunk แล้วก็อาจจะตกลงมาแล้วคอหักตายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแฟชั่นสมัยนี้แหละไอเวอร์สันคุณคิดเห็นอย่างไร <laughs> สำหรับแฟชั่นของนักบาส NBA สมัยนี้ ผมขอไม่พูดดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนไม่พอใจในสิ่งที่ผมพูดเอานะครับแล้วก็สำหรับแฟชั่นนักบาสสมัยนี้ก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูปึ้ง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 ถ้าให้เลือก 3 ผู้เล่น Big Three ในฝันเนี่ยที่รวมตัวกันแล้วแบบแม่งโหดสัสๆเนี่ยคุณเลือกใครไอเวอร์สันก็บอกว่าเขาขอเลือกตัวเองไมเคิลจอร์แดนแล้วก็ชาคิลโอนิลครับถ้า 3 คนนี้ได้มีโอกาสมาร่วมทีมด้วยกันนะครับเขาเชื่อว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะได้แน่ แล้วก็สามารถเอาชนะได้แบบ 82 เกมเลยใน 1 ฤดูกาลนะครับอีก 2 คนจะเป็นใครก็ได้เอามาเลยนะครับเพราะ 3 คนนี้เนี่ยเอาอยู่ และคำถามสุดท้ายที่น่าจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดที่ถูกตั้งขึ้นมานะครับนั่นก็คือใครเป็นคนสอนคุณทำ crossover ไอเวอร์สันก็แบบหยุดไปนิดนึงแล้วโอ้มันต้องย้อนกลับไปถึงเพื่อนคนนั้นของผมเลยนะครับเพื่อนคนนั้นของผมชื่อว่าดีนเบอร์รี่เราเจอกันตอนที่อยู่สมัยมหาลัยแล้วดีนเบอร์รี่เนี่ยไม่ใช่นักบาสที่มีชื่อเสียงไม่ใช่นักบาสที่ทุกคนพูดถึงเลยเพราะเขาเนี่ยเป็นนักกีฬาเข้ามาในมหาลัยเป็นแบบว่า walk on walk on ก็คือแบบว่าไม่ใช่นักกีฬาทุนไม่ใช่นักกีฬาที่ได้สิทธิพิเศษเป็นคนเหมือนกับว่าเข้ามาคัดตัวกับทีมแบบธรรมดาธรรมดาเลยเป็นนักศึกษาธรรมดาโอ้ยผมอยากเล่นบาสที่มหาลัยครับมาคัดตัวอะไรอย่างงี้แต่เสือกเล่นเก่งแล้วดีนเบอร์รี่เป็นคนที่ crossover ดีมากไอเวอร์ซันตอนแรกเขา crossover ยังไม่ค่อยแบบเก่งเท่าไหร่แต่ว่าเวลาที่ซ้อมทีมมหาลัยเสร็จเนี่ยไอเวอร์ซันกับดีนเบอร์รี่เนี่ยมักจะเล่น1-1กันแล้วดีนเบอร์รี่จะ crossover ใส่ไอเวอร์ซันจนไอเวอร์ซันแบบสู้ไม่ได้เลยคือเล่น1-1ไอเวอร์ซันบอกสู้คนนี้ไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยไอเวอร์ซันก็บอกว่าในเมื่อกูต่อต้านมึงไม่ได้กูเข้าร่วมแม่งไอเวอร์ซันบอกว่าดีนเพื่อนสอนกู crossover หน่อยแล้วดีนเบอร์รี่ก็สอน crossover ให้กับไอเวอร์ซันจนกระทั่งมันกลายเป็นฉากในตำนานครับที่ตอนที่ไอเวอร์ซันเข้ามาสู่ NBA เป็น rookie ไอเวอร์ซันก็สามารถทำ killer crossover ใส่ไมเคิลจอร์แดนได้ครับพูดเรื่องดีๆไปหมดแล้วขอเรื่องที่มันเป็นดราม่าหน่อยนิดนึงก็แล้วกันนะครับเรื่องของ practice ถ้าหากว่าใครจำกันได้นะครับนี่คือคำพูดที่เป็นเหมือนกับมีมแล้วก็เป็นคำพูดติดตัวของอเลนไอเวอร์ซันไปตลอดนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าคำนี้มันจะมีคนที่ เข้าใจความหมายผิดเยอะเหลือเกินนะครับมันเป็นการที่ให้คำสัมภาษณ์นะครับของอัลเลนไอเวอร์สันที่นักข่าวมาถามเกี่ยวกับการเล่นนู่นนี่นั่น แล้วไอเวอร์สันก็พูดมาว่า we talk about practice แบบคือคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าไอเวอร์สันพูดเหมือนประมาณว่าแบบมึงจะพูดถึงเรื่องการซ้อมทำไมกูเก่งอยู่แล้วเว้ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องการซ้อมหรอกกูตั้งใจเต็มที่อยู่ในสนามแล้วดังนั้นเนี่ยไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องซ้อมหรอกอะไรเงี้ยคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับความเป็นจริงแล้วเนี่ยก่อนที่จะให้คำสัมภาษณ์ในวันนั้นเนี่ยไอเวอร์สันเนี่ยมีปัญหาภายในทีมอยู่ครับเพราะเขาเนี่ยกำลังจะถูกเทรดออกไปโดยทางด้านของบิลลี่คิงซึ่งเป็น GM ของทีมซิกเซอร์ณขณะนั้นนะครับได้ทำการพูดคุยกับแลร์รี่บราวน์แลร์รี่บราวน์ก็เป็นโค้ชของทีมซิกเซอร์สองคนเนี่ยคุยกันครับบอกว่าเฮ้ยไอเวอร์สันน่ะเล่นเก่งก็จริงนะแต่ตัวเขาเนี่ยมีปัญหาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวินัยเรื่องนิสัยส่วนตัวเรื่องชอบแต่งตัวแปลกๆ จนทำให้ NBA เนี่ยต้องคอยมาเตือนตลอดว่าเฮ้ยไอเวอร์สันช่วยแต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยได้ไหมจนกระทั่ง NBA ต้องออกกฎมาเลยนะครับว่านักบาส NBA ต้องแต่งตัวแบบนี้ใส่กางเกงแบบนี้แต่งตัวให้มันเรียบร้อยแบบนี้อย่าไปแต่งตามไอเวอร์สันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งกฎนี้เนี่ยมันก็มีฉายาเล็กๆนะครับว่าไอเวอร์สัน rules ก็คือเป็นการตั้งกฎขึ้นมาเพื่อที่จะมาจำกัดการแต่งตัวของไอเวอร์สันนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยไอเวอร์สันแต่งตัวแบบฮิปฮอปแต่งตัวแบบเฟี้ยวๆมาอย่างเงี้ยคือคนในลีกหลายๆ คนก็เริ่มแต่งตัวตามครับจนลีกเนี่ยรู้สึกไม่พอใจ เพราะว่ามันทำให้ภาพลักษณ์ของลีกเนี่ยมันดูแบบว่าดู street ดูแบบถ้าเปรียบเป็นคนไทยจะต้องดูแว้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะไม่รู้จะเปรียบเทียบว่ายังไงมันดูแบบว่าดูไม่เป็นสุภาพชนอ่ะดูแบบดูเถื่อนๆหน่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวหาว่าผมไปแบบว่าเหยียดนู่นนี่นั่นอีกนั่นแหละแต่ไอเวอร์สันบอกไม่สนใจมึงจะปรับเงินก็ปรับไปกูจะแต่งตัวอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการสักเนี่ยเป็นเดนิสโรดแมนนะครับเหมือนกันครับเดนิสโรดแมนตอนแรกเนี่ยตอนที่ไปเล่นให้กับชิคาโกบูลตอนนั้นมีรอยสักนิดนึงแต่มันยังเก็บอยู่ในเสื้อผ้าอยู่แล้วตอนที่เขาไปเล่นให้กับซานโตสเปอร์เนี่ยมันเริ่มมีรอยสักที่แบบว่าโชว์ให้เห็นที่แขนและเริ่มแบบออกนอกเสื้อผ้าเนี่ยเดวิดสเติร์นที่เป็น commissioner นะครับที่เป็นคนจัดการ NBA ณตอนนั้นเนี่ยโทรไปหาเดนิสโรดแมนเลยนะครับบอกว่าขอให้รอยสักครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายนะอย่าสักอีกนะมันภาพมันดูไม่ดีแต่พอวางสายเสร็จปุ๊บโรดแมนบอกว่าช่างแม่งโรดแมนบอกว่าหลังจากที่วางสายกับเดวิดสเติร์นโรดแมนเดินไปร้านสักเลยสักให้กูเพิ่มเลยมึงจะสักอะไรก็ได้ <laughs> เพื่อแสดงเจตจำนงว่าเอ้าก็กูจะสักอ่ะจะทำไมดังนั้นเหมือนกันครับไอเวอร์สันเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การสักแต่มันคือการแต่งตัวโดยรวมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาว่าเอ้ยเนี่ยเรามีปัญหากับลีกนะแต่ว่าอันนั้นน่ะไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับประเด็นสำคัญก็คือแนวทางในการเล่นเพราะว่าแลร์รี่บราวน์เนี่ยแกชอบเล่นด้วยวิธีการเล่นที่แบบว่ามีความเป็นทีมเล่นตามระบบอะไรเงี้ยส่วนไอเวอร์สันเนี่ยเน้นไปเรื่องของการใช้สัญชาตญาณไม่ค่อยแบบทำตามระบบเท่าไหร่แต่ว่ายังไม่ใช่อันสำคัญอีกสำคัญสุดเลยคือเรื่องของระเบียบวินัยครับเรื่องของระเบียบวินัยเนี่ยไอเลนไอเวอร์สันเนี่ยมีอยู่หลายครั้งครับที่เขาเนี่ยมาแข่งบาสเกือบไม่ทันมีอยู่เกมนึงเนี่ยก่อนที่เกมจะเริ่มแค่10นาทีอ่ะไอเลนไอเวอร์สันเพิ่งมาถึงสนามอ่ะแล้วก็ต้องรีบวิ่งมาแต่งตัวแล้วก็เข้าสนามเลยไม่ทำการวอร์มไม่อะไรเลยซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนักกีฬาเนี่ยจะต้องมาถึงสนามก่อนประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับเพื่อมาทำการเตรียมตัวมา warm up มาอะไรแล้วเราก็จะเห็นเนาะเขาต้องมาร้องเพลงชาติก่อนมาอะไรวันนั้นไอเวอร์สันแม่งคือแบบไอเวอร์สันอยู่ไหนไอเวอร์สันอยู่ไหนรถติดอยู่พี่รถติดอยู่นี่คือแบบ ถ้ามึงเรียกแท็กซี่ไม่ได้มึงก็วิ่งมา <laughs> เนี่ยเป็นปัญหาสำคัญของไอเวอร์สันครับมันคือเรื่องของพฤติกรรมมันก็เลยทำให้ทางทีมเนี่ยตัดสินใจว่าจะเทรดไอเวอร์สันออกดีกว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์อะไรก็ตามแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไอเวอร์สันก็ไปคุยกับ GM อย่างบิลลี่คิงแล้วก็แลรี่บราวน์หัวหน้าโค้ชนะครับบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยผมจะทำตัวให้ดีขึ้นนะฮะผมขออยู่ทีมต่อได้ไหมนะในฐานะกัปตันทีมผมจะทำตัวให้ดีขึ้นฮะตอนนั้นน่ะอาจจะยังเคลียร์ไม่เสร็จด้วยซ้ำอาจจะแบบว่ายังคุยกันไม่จบเลยนะมันยังไม่ได้แบบว่าขอดูพฤติกรรมนายก่อนแล้วกันอะไรอย่างนี้นะครับแล้วมิหนำซ้ำครับณจังหวะนั้นน่ะกำลังเครียดเรื่องในสนามอยู่ก็ยังมาเครียดเรื่องที่เพื่อนสนิทคนหนึ่งของเขาเนี่ยเสียชีวิตด้วยครับเนาะดังนั้นสภาวะจิตใจของไอเวอร์สันตอนนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับทั้งปัญหาการงานนะครับทั้งปัญหาเพื่อนนะครับที่แบบเสียชีวิตไปพอเสร็จปุ๊บณจังหวะนั้นเนี่ยต้องมาให้คำสัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วอย่างที่บอกไปครับว่าไอเวอร์สันเนี่ยมีปัญหาเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของการซ้อมแบบเอ้าทำไมไม่มาซ้อมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนักข่าวก็เลยถามจี้เรื่องการซ้อมถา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 มเรื่องนี้นั่นแหละจนไอเวอร์สันเนี่ยตะบะแตกครับแล้วก็แบบ practice มึงถามแต่เรื่องซ้อมอยู่นั่นแหละกูตั้งใจเล่นเต็มที่แล้วถามเรื่องการซ้อมถามพูดแต่การซ้อมเนี่ยแหละครับมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าแบบ we talk about practice มันก็เลยกลายเป็นมีมนะครับว่าแบบไอเวอร์สันเนี่ยไม่พอใจเกี่ยวกับการซ้อมคือเขาไม่อยากซ้อมเขาอยากเต็มที่ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยครับไอเวอร์สันกำลังต้องการที่จะทำตัวให้ดีเพื่อนเขาเพิ่งจะเสียมาอะไรเงี้ยแล้วแต่พอมาเจอคำถามปุ๊บสติแตกคือแบบ นี่คือประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับที่เป็นเบื้องหลังตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่านักข่าวผิดนะครับหรืออะไรนะครับผมแค่เล่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสภาพของไอเลนเวอร์สันตอนนั้นน่ะเขาเป็นอย่างไรเพราะถ้าหากดูตามความเป็นจริงแล้วนักข่าวถามเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องแปลกอะไรเลยครับคนที่ผิดจริงๆสุดท้ายก็ยังเป็นไอเวอร์สันอยู่ครับที่ไม่สามารถที่จะระงับอารมณ์แล้วก็รักษาความเป็นมืออาชีพได้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยที่นักข่าวถามเกี่ยวกับเรื่องของการซ้อมบ่อยๆณวันนั้นเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่ามันมีประเด็นที่ว่าไอเวอร์สันเองก็ขาดการซ้อมบ่อยๆครับไม่ยอมมาซ้อมไม่ยอมมาอะไรอย่างเงี้ยนักข่าวก็เลยจี้ถึงประเด็นนั้นเนาะเอามาที่ประเด็นต่อมาครับนั่นก็คือเรื่องของความผิดหวังของไอเวอร์สันนั่นเองครับแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วทุกคนรู้ดีครับว่าความผิดหวังของไอเลนไอเวอร์สันเนี่ยคือการที่เขาเนี่ยไม่สามารถคว้าแชมป์ได้แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาไร้แหวนถึงแม้ว่าชื่อมันจะดูเท่นะครับแต่ว่ามันเป็นชื่อที่แบบเฮ้ยกูแม่งฝีมือขนาดนี้กูควรจะมีแหวนสักวงหนึ่งวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอเวอร์สันบอกว่านั่นไม่ใช่ความผิดหวังที่เขาผิดหวังที่สุดนะครับเพราะความรู้สึกผิดหวังจริงๆที่เขารู้สึกแย่มากๆเลยก็คือการที่เขาเนี่ยไม่ได้ติดทีมชาติชุดโอลิมปิกปี 2008 มันทำให้เขาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสไปแก้ตัวเพราะก่อนหน้านี้เมื่อปี 2004 เนี่ยเขาได้มีโอกาสไปแข่งโอลิมปิกแล้วทีมเนี่ยมันได้ที่ 3 มันได้เหรียญทองแดงนะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยเขาก็คุยกับทีมดันแคนมาตลอดว่าเอ้ยอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ยที่เขาจะแข่งโอลิมปิกที่เบจิงที่ประเทศจีนเนี่ยเราจะต้องไปแก้ตัวเอาคว้าเหรียญทองกลับคืนมาให้ได้แต่สุดท้ายครับด้วยชื่อเสียงต่างๆนานาด้วยอะไรก็แล้วแต่ครับทำให้ไอเวอร์สันเนี่ยไม่ได้ติดชุดทีมชาติปี 2008 ครับเรื่องนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยถ้าย้อนกลับไปได้นะเขาอยากจะไปแก้ไขช่วงเวลานั้นมากเลยมันเป็นความรู้สึกที่แบบเราทำดีกว่านี้ได้มันเจ็บปวดมากนะไอเวอร์สันบอกว่าตอนที่เขาได้รับจดหมายว่าเขาไม่ได้รับคำเชิญนะครับคือไม่ได้รับคำเชิญแม้แต่ให้ไปคัดตัวคือเขาแบบอ่านจดหมายแล้วเขาก็แบบเขาเงียบไปชั่วขณะเลยเขาบอกแล้วความรู้สึกเจ็บมันก็จี๊ดขึ้นมา จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเขาเวลาดูโอลิมปิกอะไรเงี้ยครับเขายังรู้สึกแบบเสียดายมากๆครับเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาควรจะทำให้ได้มันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำ
ก่อนที่จะไปดูกันต่อนะครับผมขออนุญาตแนะนำ KAÏ Cleanser นะครับโดยสูตรสีฟ้านะครับมีชื่อว่า Refreshing Cool นะครับสำหรับใครนะครับที่ตื่นมาตอนเช้าต้องการความสดชื่นนะครับเหงื่อออกมากๆแล้วมันมีกลิ่นหมักหมมเนี่ยใช้อันนี้เลยครับไปเนี่ยคุณจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็รู้สึกเย็นๆแถวไข่นิดๆหน่อยๆ <laughs> ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าใครนะครับต้องการความ relax ต้องการผ่อนคลายทำงานมาเหนื่อยๆตอนเย็นนะครับก่อนที่จะนอนใช้ตัวนี้เลยครับมันจะให้ความรู้สึกอุ่นๆสบายๆและมีกลิ่นหอมแบบว่าอโรมาให้เราเนี่ยอยากจะหลับเวลาตอนที่เรานอนเราได้กลิ่นนี้ขึ้นมาปุ๊บเราก็รู้สึกโอ้ห้องเราทำไมมันหอมสดชื่นจังเลยนั่นแหละครับคือความแตกต่างของ2สูตรนี้นะครับและสำหรับ2ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับจาก249 บาทเหลือเพียงแค่199 บาทลดเฉพาะวันที่6ถึงวันที่8มิถุนายนนี้นะครับใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้
และมาต่อที่เรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องสัญญาเกี่ยวกับ Reebok ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไอเวอร์ซันต้องขอขอบคุณแกรี่มัวครับแกรี่มัวเนี่ยเป็นผู้จัดการส่วนตัวของไอเวอร์ซันแต่ว่าก่อนที่จะเป็นผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยแกรี่มัวเนี่ยแกเป็นเหมือนกับว่าเป็นสแนปอะเซเรียสสแนปในแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นเหมือนแบบว่าพ่อทูนหัวหรืออะไรเงี้ยเขาเรียกว่าคือเป็นผู้ใหญ่เป็นเพื่อนของแม่นะครับที่รู้จักกันมาแล้วไอเวอร์ซันเนี่ยก็สนิทมากเวลาสมัยก่อนตอนที่ไอเวอร์ซันมีปัญหากับที่บ้านทะเลาะกับแม่อะไรเงี้ยแล้วแม่ตีกูอะไรเงี้ยไอเวอร์ซันก็ชอบไปบ้านของแกรี่มัวนะครับตอนเด็กนะครับแล้วก็ไปแบบแม่ตีผมแกรี่มัวก็คอยดูแลตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บตอนแรกแกรี่มัวไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวนะแกรี่มัวไปเป็นทำงานอยู่ในมหาลัยอ่ะเป็นแบบว่าฝ่ายจัดซื้อจัดจ้างอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วไอเวอร์ซันน่ะก็แบบพอเข้าใน NBA มีเงินเยอะอู้ฟู่ใช้เงินสิ้นเปลืองเซ็นสัญญากับรีบ็อกแล้วก็แบบไม่ได้ดูสัญญาอะไรให้ดีจะซื้อของก็แบบเอาง่ายว่าอีลุยชุยแฉกใช้เงินมั่วซั่วไปหมดจนตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับแกรี่มัวก็มาเตือนเขาว่าเฮ้ยไอเวอร์ซันถ้าทำตัวแบบนี้เนี่ยคือการเงินมึงมันเละหมดเลยนะอะไรเงี้ยพอได้มีโอกาสคุยกันเนี่ยไอเวอร์ซันก็เลยบอกว่าแกรี่มัว ไหว้ละขอร้องช่วยมาจัดการพวกนี้ให้หน่อยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่ไว้ใจใครเลยนอกจากแกรี่มัวเพราะแกรี่มัวเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าดูแลเขามาอย่างดีตลอดเขาเชื่อใจครับว่าแกรี่มัวจะไม่โกงเขาและใช่ครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆด้วยครับณปัจจุบันที่แกรี่มัวอายุ59 ปีครับเขายังออกมาให้คำสัมภาษณ์อยู่เลยนะครับว่าบางครั้งเนี่ยผมก็หงุดหงิดนะกับการใช้ชีวิตของไอเวอร์ซันเขาประมาทกับการใช้ชีวิตมากเลยเขาไม่ดูหน้าดูหลังเขาเก่งเรื่องของกีฬาก็จริงแต่ว่าชีวิตเขาไม่โอเคดังนั้นผมจึงต้องคอยเตือนเขาตลอดและสัญญาของ Reebok นะครับตอนสุดท้ายที่เขาเซ็นกับสัญญาที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าอเลนไอเวอร์ซัน retire ไปแล้วเราจะค่อยๆแบ่งจ่ายไปทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนแล้วถ้าสมมติไอเวอร์ซันอายุแบบ55 ปีเนี่ยค่อยจะให้เงินก้อนโต32 ล้านทีเดียวอะไรเงี้ยมันเป็นไอเดียของแกรี่มัวครับเพราะแกรี่มัวรู้เลยครับว่านิสัยของไอเวอร์ซันเป็นแบบไหนแล้วเขารู้สึกว่าเนี่ยไอตรงนี้จะเป็นเงินทุนสำรองให้กับบั้นปลายชีวิตให้กับไอเวอร์ซันไอเวอร์ซันในวัย 55 ปีเนี่ยน่าจะคิดอะไรได้หลายๆอย่างน่าจะเอาเงิน32 ล้านดอลลาร์เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในช่วงบั้นปลายดังนั้นเนี่ยอเลนไอเวอร์ซันนะครับถ้าไม่มีแกรี่มัวคนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้ไอเวอร์ซันอาจจะแบบว่าไม่มีตังค์เหลือเลยก็ได้นี่แหละจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมไอเวอร์ซันถึงไปพูดกับนักข่าวว่ามีคนบอกว่าผมถังแตกด้วยนั่นไม่ ไม่ได้ใกล้เคียงเลย ทุกวันนี้ผมยังมีรายได้นู่นนี่นั่นอยู่นะครับและถ้าพูดถึงเรื่องของความประมาทของชีวิตครับอันนี้สุดท้ายแล้วนั่นก็คือเรื่องการขับรถครับย้อนกลับไปในวัย 29 ครับอีกประมาณ 2 วันจะเป็นวันเกิดของไอเวอร์ซันแบบอายุครบ 30 แล้วเว้ยเราจะได้กลายเป็นชายเลข 3 เมียของไอเวอร์ซันครับคุณทาวนานี่แหละก็รู้สึก ผัวเราจะอายุ 30 ทำอะไรดีนะไปซื้อรถครับซื้อรถมา 3 คันมีเบนลี่ ลัมโบกินีแล้วก็ Mercedes-Benz มาให้ผัว 3 คันจอดหน้าบ้านอย่างกับโชว์รูมผัวกลับมาบ้านเฮ้ยโหเมียสุดที่รักซื้อรถให้เราดีใจโอ้เนี่ยที่ซื้อให้ 3 คันเนี่ยเพราะว่าเธออายุครบ 30 ไงนู่นนี่นั่นไอเวอร์ซันก็โอ้โหมาเว้ยเมียซื้อรถให้เว้ยแล้วไอเวอร์ซันเนี่ยเป็นคนที่ชอบรถอยู่แล้วเป็นคนที่ชื่นชอบรถมันสวยงามแต่แกรี่มัวออกมาให้คำสัมภาษณ์ว่าตอนนั้นทุกคนน่ะแม่งโคตรตลกเลยตอนนั้นทุกคนพอเห็นของขวัญที่เมียให้ไอเวอร์ซันทุกคนหัวเราะครับเพราะอะไรเพราะถึงแม้ว่าไอเวอร์ซันจะเป็นคนที่ชื่นชอบรถแต่ไอเวอร์ซันแม่งขับรถไม่แข็ง ไอเวอร์ซันขับรถไม่เก่งแต่ไอเวอร์ซันบอกไม่สนใจเมียสุดที่รักซื้อรถที่เราชอบให้มาไปขับกับเพื่อนอีกแล้วทีนี้บาทนี่มีจังหวะหนึ่งครับมันเป็นจังหวะเหมือนกับว่าทางขึ้นเนินอย่างเงี้ยเนี่ยไหมท่านผู้ชมที่ขับรถก็จะเห็นว่าบางทีเวลาทางขึ้นเนินเนี่ยเราจะไม่เห็นรถที่อยู่ข้างบนไอเวอร์ซันอยู่ข้างล่างก็ขับขึ้นมาอย่างงี้ ขึ้นมาขับขึ้นมาวูขึ้นมาอย่างเงี้ยระหว่างทางที่มันขึ้นแล้วพอขึ้นไปถึงจุดสูงสุดอะไปเจอเห็นรถพอดีแบบเสี้ยววิเลยไอ้เชี่ยเพื่อนที่ไปด้วยชื่อว่าแจ็คสันชื่อเต็มๆชื่อว่าไมเคิลแจ็คสันแต่ไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันที่เอ้านึกออกไหมเป็นมันไม่ใช่นักร้องแจ็คสันบอกว่าณวันนั้นเนี่ยเสี้ยววิจริงๆต้องขอขอบคุณสัญชาตญาณนักกีฬาของไอเวอร์สันที่แบบหักหลบฟุบเพราะถ้าเป็นคนธรรมดาเฉยๆป่านนี้ตำแล้วมึงโดนตำแล้วแจ็คสันบอกว่าผมก็ไม่รู้จะขอบคุณหรือจะด่ามันดี <laughs> เพราะถ้ามันขับรถไม่ประมาทมันขับรถแข่งป่านนี้ที่เราก็สบายไปแล้วแต่ว่านั่นแหละครับด้วยความเร็วนะครับของไอเวอร์สันปุ๊บหักหลบมาได้ทำให้รถเนี่ยมันออกนอกทางแล้วก็ไปชนกับต้นไม้เขาบอกว่าเป็นต้นโอ๊กอายุ 100 ปีแล้วในวันนั้นน่ะไอเวอร์สันเสือกไม่รัดเข็มขัดปึ้งมีอาการหัวกระแทกมาเจ็บถึงแม้ว่าจะไม่เป็นไรไม่คอหักไม่อะไรแต่ว่ามันทำให้ไอเวอร์สันหลอนเลยครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นนะครับไอเวอร์สันเนี่ยทุกครั้งนะครับก็จะคาดเข็มขัดจากวันนั้นตอนอายุ 30 จนมาถึงตอนนี้อายุ 49 แล้วเนี่ยไอเวอร์สันจะคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งแล้วเวลาที่เขาขึ้นรถเนี่ยเขาจะบอกทุกคนเลยให้คาดเข็มขัดนิรภัยเพราะว่าเขาเจอประสบการณ์เฉียดตายครั้งนั้นมาก่อนครับเอาอีกเรื่องนึงไหมจริงๆมีเรื่องที่ไอเวอร์สันไปติดคุกด้วยนะครับแล้วก็แบบเล่นไพ่กับเพื่อนพอไอเวอร์สันออกมาจากคุกเสร็จปุ๊บเอาผมขอสั้นๆกันแล้วกันนะไอเวอร์สันออกมาจากคุกตอนแรกติดคุกก่อนประมาณ4เดือนนะครับเหตุการณ์มีความไม่เป็นธรรมนู่นนี่นั่นไอเวอร์สันออกมาจากคุกเสร็จปุ๊บไอเวอร์สันก็มาเล่นไพ่กับเพื่อนแล้วก็ชวนให้เพื่อนอยู่บ้านเพราะว่าไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วเขาก็เหมือนกับว่าจิตหลอนประมาณว่าแบบตอนที่เขาจะไปเข้าห้องน้ำแบบเล่นไพ่กับเพื่อนอยู่เล่นๆอยู่ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะไอเวอร์สันกำลังจะลุกออกไปเสร็จปุ๊บไอเวอร์สันก็หันหน้ามาหาเพื่อนแล้วก็แบบว่า ถ้าฉันกลับมาพวกนายจะยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยแจ็คสันบอกว่าตอนนั้นเรายังวัยรุ่นเราไม่รู้หรอกว่าไอเลนไอเวอร์สันหมายถึงอะไรแต่ตอนนี้พอโตขึ้นมาเรารู้เลยครับว่าสภาพจิตใจของไอเวอร์สันตอนนั้นที่เพิ่งออกมาจากคุกอ่ะเขากลัวความโดดเดี่ยวเขากลัวการอยู่คนเดียวมากขนาดไหนครับและนี่แหละครับคือเรื่องราวของไอเลนไอเวอร์สันนะครับและสำหรับใครที่ชอบเรื่องเล่าแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับสนับสนุน KAÏ Grooming นะครับด้วยมูลค่า 1,400 บาทเท่านั้นนะครับในช่วงโปรโมชั่นและ KAÏ Cleanser ทั้ง 2 รุ่นด้วยนะครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เป็นสปอนเซอร์เราและก็มีเรื่องเล่าสนุกๆแบบนี้มาให้อีกเรื่อยๆนะครับ